โอเคครับ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์มือสองมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยทางตัวเคสของเครื่องนี้ก็จะเป็นของ Cougar MG หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เคสก็จะเป็นสีดำแล้วก็เรียบๆเน้นใช้งานแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของสเปคกันนะครับ เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นตัว CPU Intel Core i ห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เมนบอร์ดจะเป็นของ Asus Prime H สามหนึ่งศูนย์ M นะครับ Memory ตรงนี้เป็นของ Kingston เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ให้มาที่ แปด กิก นะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ NVIDIA GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ Memory อยู่ที่ สี่ กิก เลยนะครับ และในส่วนของ Storage นะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็น SSD M.two หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก แล้วก็มีเป็น Hard Disk WD Blue หนึ่ง เทมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูผล test ในการเล่นเกมกันครับผม ไปดูกันครับ เกมแรกมาเริ่มกันที่ PubG นะครับ ตรงนี้กราฟิกปรับเป็น Very Low นะครับ frame rate จะทำได้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ ใน PubG นะครับ ก็ถือว่ายังเล่นได้ลื่นในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเป็น Valorant นะครับ กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น Low นะครับ frame rate ทำได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ ใน Valorant ตรงนี้ถือว่าลื่นมากๆเลยนะครับผม รับรองว่าเล่นได้สบายๆมากนะครับ ตรงนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็น Overwatch สอง นะครับ กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น Low นะครับ frame rate ทำได้ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ ใน Overwatch สอง นะครับ ก็ถือว่าลื่นในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมอย่างนี้นะครับ และต่อมาก็จะเป็น จี ที เอ V FiveM นะครับ ตรงนี้กราฟิกปรับเป็น Normal นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ตรงนี้ก็ปิดนะครับ frame rate ก็จะทำได้ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ ตรงนี้ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ